คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามีข่าวร้อนแรงที่ต้องสั่นสะเทือนเกี่ยวกับวงการ MotoGP ผมจะเล่าให้เห็นภาพท่ามกลางเสียงคำรามของเครื่องยนต์ และความตึงเครียดที่จับต้องได้ของวงการมอเตอร์สปอร์ต สนามโมเตกิ ประเทศญี่ปุ่นกำลังจะกลายเป็นมากกว่าแค่ฉากหลังของการแข่งขัน แต่เป็นสังเวียนแห่งโชคชะตาที่โลกต้องจารึก นี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันกรังปริกธรรมดา แต่เป็น match point ครั้งประวัติศาสตร์ ที่ Marc Márquez นักบิดผู้เป็นดั่งตำนานที่ยังมีลมหายใจ มีโอกาสจะปิดฉากการคัมแบ็กที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ด้วยการคว้าแชมป์โลกสมัยที่ เก้า มาครองอย่างสมศักดิ์ศรี เส้นทางสู่จุดนี้ของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาต้องเผชิญหน้ากับมรสุมลูกแล้วลูกเล่า ตั้งแต่อาการบาดเจ็บที่แขนขวา ซึ่งต้องผ่าตัดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเกือบต้องยุติอาชีพ ปัญหาการมองเห็นภาพซ้อนที่น่าสะพรึงกลัว ไปจนถึงการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ที่สะเทือนวงการ โดยการทิ้งอาณาจักรที่สร้างมาร่วมกับ Honda เพื่อเดิมพันอนาคตทั้งหมดกับดูคาติ บัดนี้การเดิมพันครั้งนั้นกำลังจะให้ผลตอบแทนอันหอมหวาน เรากำลังจะได้เห็นการกลับมาครองบัลลังก์ของจักรพรรดิหรือการเขียนตำนานบทใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมกันแน่ เพื่อที่จะเข้าใจความยิ่งใหญ่ของการคัมแบ็กครั้งนี้อย่างแท้จริง เราต้องย้อนกลับไปมองเบื้องหลังการเดินทางของมาเกส ช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในอาชีพของเขา ซึ่งเป็นบททดสอบที่น้อยคนนักจะก้าวผ่านไปได้ ช่วงเวลาหลายปีคือฝันร้ายสำหรับนักแข่งระดับแชมป์โลก อาการบาดเจ็บที่แขนขวาต้องผ่านการผ่าตัดหลายครั้ง ตามมาด้วยปัญหาการมองเห็นภาพซ้อนที่หวนกลับมากำเริบ ซึ่งเป็นอาการที่เกือบจะบีบให้เขาต้องแขวนหมวกกันน็อกไปตลอดกาล ในบทสัมภาษณ์ เขาเคยยอมรับว่าความคิดเรื่องการ retire เคยเกิดขึ้นจริง ไม่ใช่แค่ข่าวลือ แต่เป็นทางเลือกที่อยู่บนโต๊ะ เพราะผมไม่มีความสุขเลย แล้วก็ทนทุกข์มากๆจากอาการบาดเจ็บ เขากล่าว ซึ่งสะท้อนถึงก้นเหวแห่งความสิ้นหวังที่เขาต้องปีนกลับขึ้นมา ท่ามกลางความสิ้นหวัง เขาได้ทำการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สะเทือนวงการ คือการย้ายออกจากเรปซอลฮอนด้าทีมที่เขาสร้างตำนานร่วมกันมา มาสู่ทีมอิสระอย่าง Gresini Racing ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนจะพิสูจน์ตัวเองจนได้ก้าวสู่ทีมโรงงานดูคาติในปี สองพันยี่สิบห้า การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ แต่เป็นผลพวงจากฟอร์มของรถ Honda ที่ดิ่งลงเหว จนหลายฝ่ายมองว่า Marc Márquez แบกทีม Honda มานานปี ไม่ใช่ในทางกลับกัน การย้ายทีมจึงไม่ใช่แค่หนี แต่คือการปลดปล่อยศักยภาพที่ถูกพันธนาการไว้ และเขาก็ทำได้สำเร็จอย่างน่าทึ่ง ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า คือบทพิสูจน์ของการกลับมาอย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยสถิติชัยชนะอันน่าทึ่งถึง สิบเอ็ด ครั้ง หลังจบการแข่งขันที่ซานมาริโนกรังปริกส์ ซึ่งหมายความว่าเขาคว้าชัยไปแล้วกว่า หนึ่ง ใน สาม ของการแข่งขันที่ผ่านมา ฟอร์มการขับขี่อันดุดันและเฉียบขาดได้กลับมาสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง ตอกย้ำให้เห็นว่าจิตวิญญาณของแชมเปี้ยนไม่เคยจางหายไปไหน คุณคิดว่าอะไรคือแรงผลักดันที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้คนคนหนึ่งสามารถก้าวข้ามช่วงเวลาที่ยากลำบากขนาดนี้ กลับมายืนอยู่บนจุดสูงสุดได้อีกครั้งหนึ่ง จากก้นเหวแห่งความเจ็บปวด วันนี้เขายืนอยู่บนปากประตูสู่เกียรติยศสูงสุด โดยมีเงื่อนไขการคว้าแชมป์โลกรออยู่ณสังเวียนถัดไป สนามโมเตกิไม่ได้เพียงเป็นฉากหลังของการแข่งขัน แต่เป็นสังเวียนที่เต็มไปด้วยความหมายเชิงสัญลักษณ์ และประวัติศาสตร์ที่ซ้อนทับกันอยู่หลายชั้น ทั้งสำหรับตัวมาเกสเอง และสำหรับทีมดูคาติ สถานการณ์ปัจจุบันชัดเจนและตรงไปตรงมา เงื่อนไขการคว้าแชมป์โลกของมาเกสสามารถสรุปให้เข้าใจง่ายได้ดังนี้ ปัจจุบันเขามีคะแนนนำอเล็กซ์มาเกส ซึ่งเป็นคู่แข่งเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ อยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คะแนน หลังจบการแข่งขันที่ญี่ปุ่น จะเหลือคะแนนให้เก็บอีกสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คะแนนจาก ห้า สนามที่เหลือ เป้าหมายสำคัญคือ มาเกสต้องทำคะแนนถึงห่างน้องชายให้ได้มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คะแนนหลังจบการแข่งขันในวันอาทิตย์ ซึ่งหมายความว่าตลอดสุดสัปดาห์นี้ เขาต้องการทำคะแนนเพิ่มจากน้องชายเพียง สาม หรือ สี่ แต้มเท่านั้น ความเชื่อมโยงของมาเกสและดูคาติกับสนามแห่งนี้ลึกซึ้งอย่างน่าทึ่ง จุดเปลี่ยนสำคัญ ย้อนไปในปี สองพันยี่สิบสาม โมเตกิคือสนามที่มาเกสคว้าโพเดียมได้เป็นครั้งสุดท้ายในสีเสื้อฮอนด้า ก่อนที่เขาจะประกาศข่าวใหญ่ในการย้ายทีมเพียงไม่กี่วันให้หลังจากนั้น มันจึงเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการอำลาและจุดเริ่มต้นใหม่ มาเกสเคยคว้าตำแหน่งแชมป์โลกที่สนามแห่งนี้มาแล้วถึง สาม ครั้งกับฮอนด้าในปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก และ สองพันสิบแปด ทำให้เขามีความคุ้นเคยและสถิติอันยอดเยี่ยมที่นี่ ที่นี่ยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของดูกาติ เพราะเป็นสนามที่เคซี่สโตเนอร์ ตำนานนักบิดชาวออสเตรเลีย สามารถคว้าแชมป์โลกครั้งแรกให้กับค่ายสีแดงได้สำเร็จในปี สองพันเจ็ด แรงกดดันที่ต้องคว้าแชมป์ให้ได้ที่ญี่ปุ่นนั้นมีมากกว่าแค่เรื่องของสถิติ เพราะสนามถัดไปที่อินโดนีเซีย ณ สังเวียนมันดาลิกา ถือเป็นสนามแพ้ทางของมาเกสอย่างแท้จริง ประวัติศาสตร์ของเขาที่นี่เต็มไปด้วยอุบัติเหตุรุนแรง ซึ่งเป็นเหตุให้ปัญหาภาพซ้อนกำเริบในปี สองพัน ยี่สิบสอง ปัญหาทางเทคนิคของตัวรถ และการล้มเองเรียกได้ว่าเขาเจอความโชคร้ายมาแล้วทุกรูปแบบ ดังนั้นการปิดจ็อบที่โมเตกิจึงไม่ใช่แค่ทางเลือกที่ดีที่สุด มันคือความจำเป็นทางยุทธศาสตร์ เพื่อหลีกเลี่ยงการเดิมพันชะตากรรมของแชมป์โลก ในสนามที่เต็มไปด้วยความทรงจำอันเลวร้าย และตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้ นอกเหนือจากความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้แล้ว ความสำเร็จอันน่าทึ่งของมาเกสยังมาจากพรสวรรค์และสไตล์การขับขี่ที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งทำให้เขาแตกต่างจากนักแข่งในยุคเดียวกัน ตามบทวิเคราะห์ของเคซี่สโตเนอร์ สิ่งที่ทำให้มาเกสโดดเด่นคือการขี่รถโดยใช้ความรู้สึกและสัญชาตญาณเป็นหลัก เขาสามารถฟังเสียงยาง และรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากผืนสนามได้ ซึ่งแตกต่างจากนักแข่งยุคใหม่จำนวนมากที่พึ่งพาข้อมูลและการตั้งค่าจากทีมเป็นส่วนใหญ่ เขาไม่ได้ต่อต้านเทคโนโลยี แต่ใช้มันเพื่อเสริมสัญชาตญาณของตัวเองทำให้เกิดการผสมผสานระหว่างความรู้สึกแบบยุคเก่า และพรสวรรค์ของยุคใหม่ เขารู้ว่าเมื่อใดควรผลักดันรถถึงขีดสุด และเมื่อใดควรปล่อยให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วย พรสวรรค์ที่แท้จริงของเขาคือการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่ยากลำบาก โดยเฉพาะในยุคที่มีการควบคุมยางและอิเล็กทรอนิกส์ที่เข้มงวด การที่เขาสามารถย้ายมาขี่ดูคาติ ซึ่งเป็นรถที่มีคาแรคเตอร์แตกต่างอย่างสิ้นเชิง แล้วประสบความสำเร็จในทันที คือเครื่องพิสูจน์ที่ชัดเจนถึงความสามารถ การคว้าแชมป์โลกครั้งนี้มีความหมายมากกว่าแค่ตัวเลข แต่มันคือการท้าทายตำแหน่งในหน้าประวัติศาสตร์มอเตอร์สปอร์ต และจุดประกายบทสนทนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดขึ้นมาอีกครั้ง หากมาเกสคว้าแชมป์ได้ที่โมเตกิ สถิติสำคัญที่จะเกิดขึ้นคือ นี่จะเป็นแชมป์โลกรุ่นใหญ่สมัยที่ เจ็ด ของเขา ซึ่งจะมีสถิติเทียบเท่าตำนานตลอดกาลอย่างวาเลนติโน รอสซี่ และจะเป็นแชมป์โลกรวมทุกรุ่นสมัยที่ เก้า ของเขา ซึ่งก็จะมีสถิติเทียบเท่าวาเลนติโน รอสซี่ เช่นเดียวกัน แน่นอนว่าการทาบสถิตินี้จะจุดประเด็นถกเถียงเรื่อง GOAT ขึ้นมาอีกครั้ง โดยฝ่ายสนับสนุนจะชี้ไปที่การคว้าแชมป์ในยุคที่การแข่งขันเข้มข้นที่สุดทั้งเรื่องยางและอิเล็กทรอนิกส์แบบเดียวกัน ขณะที่อีกฝ่ายอาจยกเรื่องความสำเร็จกับผู้ผลิตหลายค่ายของรอสซี่มาเปรียบเทียบ อย่างไรก็ตาม การกลับมาจากอาการบาดเจ็บที่เกือบจบอาชีพ เพื่อทาบสถิติตำนานคือข้อโต้แย้งที่ทรงพลังที่สุดที่มาร์คมาเกสมีในมือ ท้ายที่สุดแล้ว การคัมแบ็กที่น่าทึ่ง และการทาบสถิติตำนานครั้งนี้ เพียงพอหรือไม่ที่จะยกให้มาร์คมาเกสเป็นนักบิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลในความคิดของคุณ จากการเดินทางฝ่าฟันอาการบาดเจ็บที่เกือบทำลายอาชีพ สู่การเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์ ในการย้ายทีมและการกลับมาทวงบัลลังก์อย่างยิ่งใหญ่ เรื่องราวของมาร์คมาเกสในฤดูกาลนี้ คือบทพิสูจน์ของจิตวิญญาณนักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ สุดสัปดาห์นี้ที่โมเตกิ ทุกสายตาจะจับจ้องไปที่นักบิดหมายเลข เก้าสิบสาม ไม่ใช่แค่เพื่อรอดูผลแพ้ชนะ แต่เพื่อเป็นสักขีพยานในบทพิสูจน์ครั้งสุดท้ายว่า จิตวิญญาณของมนุษย์สามารถเอาชนะโชคชะตาที่ร้อนแรงได้หรือไม่ นี่คือหน้าประวัติศาสตร์ที่กำลังจะถูกเขียนขึ้น ด้วยเลือดเนื้อและน้ำตา และเราทุกคนกำลังจะได้ชมมันแบบสดๆ